พวกเธอฉันขอเล่นด้วยหน่อยสิ ไม่ให้เล่นด้วยหรอก พวกเราไม่ชอบเล่นกับผู้ชาย ฉันว่าเราไปกันเถอะ เดี๋ยวก่อน ทำไมกันนะ พวกผู้หญิงถึงไม่ชอบเล่นกับผู้ชายอย่างเรา เรามันน่ารังเกียจตรงไหน ทำยังไงดีเราถึงจะเข้าใกล้ผู้หญิงได้ ใช่แล้ว ถ้าเราอยากเข้าใกล้ผู้หญิง เราก็ต้องทำตัวเป็นผู้หญิงสิ งั้นเราทำตัวให้เป็นกระเทยดีกว่า พวกผู้หญิงจะได้ไม่กลัวเมื่ออยู่ใกล้เรา แปลงโฉมเสร็จแล้วเป็นยังไง ตึงติ้งเหมือนกระเทยดีไหมยะ พวกเธอ ทำไมวันนี้เธอดูแปลกๆจังเลยอะตกลงเธอเป็นผู้ชายหรืออะไรกันแน่เนี่ย ว่าฉันเป็นผู้ชายได้ยังไงเดี๋ยวฉันตบปากแตกเลยนี่ จริงๆแล้วฉันเป็นตุ๊ดย่า ถึงร่างกายของฉันจะเป็นชาย แต่หัวใจของฉันก็เป็นผู้หญิงเหมือนกับพวกเธอนั่นแหละยะ เธอเนี่ยเป็นคนตลกดีเนาะ แล้วพวกหล่อนสองคนน่ะ อยากได้คนตลกตลกอย่างฉันเป็นเพื่อนหรือเปล่าล่ะ อยากสิ งั้นเรามาเล่นด้วยกันเถอะ ดีใจจังเลยจะได้เป็นเพื่อนกับพวกเธอแล้ว ไหนไหนไหนขอจับมือกับพวกเธอหน่อยสิ แหมมือพวกเธอเนี่ยนุ่มจังเลยนะ หอมด้วย เธอเนี่ยชอบทำตัวแปลกๆเนอะเออไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่ลืมตัวนะ แล้วนี่พวกเธอสองคนน่ะจะไปไหนกันต่อหรอ ว่าจะไปบ้านของมิวกี้อ่ะ พวกเราจะไปติวหนังสือกัน จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันขอไปด้วยหน่อยสิ ฉันเนี่ยเรียนหนังสือเก่งมากเลยนะ ให้ติววิชาอะไร ติวได้หมดเลย แต่ฉัน นานามิวกี้อนุญาตให้เขาไปบ้านเธอเถอะ ติวหนังสือกันหลายๆคนสนุกดี ก็ได้ถ้าอย่างนั้นไปบ้านฉันกัน ห้องนอนของเธอเนี่ยสวยจังเลยนะ ฉันขอนอนค้างด้วยสักคืนได้ไหมอะฉันว่าไม่ดีมั้ง ยังไงเธอก็เป็นผู้ชายนะ ฉันชายแท้ที่ไหน ฉันเป็นตุ๊ด แต่เธอก็ยังไม่ได้แปลงเพศนี่นา ร่างกายของเธอยังเป็นผู้ชาย100%โหยเธออะจะระวังตัวไปไหนเนี่ย ไม่หนุกเลยอะ ถ้าเธอไม่อยากติวหนังสือกับพวกเราจะกลับบ้านไปฉันก็ไม่ว่านะ จะให้รีบกลับไปไหนล่ะ มาบ้านผู้หญิงทั้งทีก็ต้องอยู่นานๆสิ ว่าแต่เธอเก็บพวกกางเกงในเสื้อซับในไว้ตรงไหนหรอ เธอจะถามหาของใช้ส่วนตัวของฉันทำไมอะ ก็ฉันเป็นตุ๊ดไง ก็เลยอยากจะลองใส่ของผู้หญิงดูเฉยๆ แกฉันมีอะไรจะคุยด้วยหน่อยอะ แกว่าเขาเป็นตุ๊ดจริงไหมอะทำไมฉันรู้สึกว่าเขาดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ฉันก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ถ้าเขาไม่ได้เป็นตุ๊ดจริงๆ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย พวกเธอเราเล่นกันเยอะแล้วนะ ฉันว่าเรารีบมาติวหนังสือกันเถอะ ฉันขอไปนั่งใกล้ๆเธอได้ไหมอะอย่าเลยฉันอึดอัด ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ ฉันขอไปด้วยสิ ได้ได้ เดี๋ยวเธอเข้าห้องน้ำก่อนฉันเลย ฉันว่าเราเข้าพร้อมกันเลยดีไหม ฉันเป็นตุ๊ดเธอไม่ต้องอายหรอก จะบ้าหรอ ถึงเธอจะเป็นตุ๊ด เธอก็ไม่ควรพูดกับผู้หญิงแบบนี้นะ ฉันล้อเล่นน่ะ งั้นเธอเข้าก่อนก็ได้ เฮ้ย เราจะปลอดภัยไหมเนี่ย ใครจะไปฉี่ลง แอบส่องดูดีกว่า มีรูอยู่ตรงไหนบ้างนะ ไอ้โรคจิต นี่แน่ โอ้ย โอ้ย ฟื้นแล้วเหรอ ทำไมเธอต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ ฉันขอโทษนะ ฉันแค่อยากเป็นเพื่อนกับพวกเธอแค่นั้นเอง เพื่อนกันเขาไม่ทำแบบนี้หรอก อยากเป็นเพื่อนทำไมไม่บอกดีๆ ถ้าบอกไปตรงๆว่าฉันเป็นผู้ชาย พวกเธอก็คงไม่อยากเล่นกับฉัน จริงๆแล้วพวกเราไม่ได้โกรธหรอกนะที่เธอเป็นผู้ชาย แต่เราไม่ชอบที่เธอแกล้งเป็นกระเทยเพราะอยากเล่นกับพวกเรา แค่เนี้ยก็แสดงถึงความไม่จริงใจแล้ว ฉันผิดไปแล้วให้อภัยฉันเถอะ ต่อไปฉันจะไม่แกล้งเป็นกระเทยเพื่อเข้าใกล้ผู้หญิงอีก ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก ไม่อย่างนั้นฉันเอาเรื่องเธอแน่ ฉันไหว้แล้วนะ ฉันขอโทษจริงๆ ให้อภัยฉันเถอะ เราไม่อยากเล่นกับเพื่อนผู้ชายเลยว่ะ เพราะพวกผู้ชายเนี่ยมันชอบเล่นแรง ถ้าเราได้อยู่กลุ่มกับเพื่อนผู้หญิงก็คงจะดี พวกเราไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดกันเถอะ ก็ดีเหมือนกัน วันนี้มีคาบว่างตั้ง1 ชั่วโมงก่อนจะเรียนเนตรนารีอ่ะ พวกเราจะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กัน งั้นฉันไปด้วยนะ โหสามสาวเนตรนารีท่าทางนิสัยดีจังเลย ดูท่าทางน่าจะเป็นเด็กเรียนทั้ง3คนเลย อยากเข้าไปคุยด้วยจังจะได้มีเพื่อนเพิ่ม แต่ว่าเราเป็นผู้ชายแบบเนี้ย เด็กเนิร์ดแบบนั้นเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับเราเหรอ ต้องทำยังไงดีนะ ถึงจะเข้าไปอยู่กับกลุ่มเนตรนารีกลุ่มนั้นได้งั้นเราแกล้งเป็นตุ๊ดดีไหมน่าจะเข้ากับผู้หญิงได้ง่ายกว่าเป็นผู้ชายแบบนี้ พวกเธอโทษนะ ฉันขอนั่งด้วยหน่อยได้ไหม เธอไม่ไปอยู่กลุ่มกับพวกผู้ชายหรอ ไปได้ยังไงล่ะ ฉันเป็นตุ๊ดแบบเนี้ย ผู้ชายพวกนั้นมันเลยชอบแกล้ง แบบนั้นเองหรอ น่าสงสารจัง ว่าไงให้ฉันนั่งอ่านหนังสือด้วยได้ไหม ได้สิ ถ้างั้นมาเร็ว มานั่งด้วยกัน เฮ้ย ปากกาหมึกหมด เธอเราขอยืมปากกาหน่อยได้ไหม เฮ้ยทำไมเธอถึงทำเสียงห้าวจังเลยอะตายแล้วเราลืมปรับโทนเสียง โอ้ยไม่มีอะไรหรอก ถึงฉันจะเป็นตุ๊ดแต่ฉันก็เป็นผู้ชายนะยะ บางทีฉันก็ต้องมีเสียงห้าวๆแมนๆแบบนี้แหละ มันเป็นธรรมดา จะให้เสียงเล็กเสียงน้อยตลอดเวลา มันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก งั้นหรอ ใช่สิ นี่ถ้าพวกเธออ่านหนังสือเสร็จแล้วจะไปไหนกันต่อหรอ เธอพูดเสียงห้าวอีกแล้วอะโหยลืมอีกแล้วแต่ฉันมีเพื่อนเป็นตุ๊ดหลายคนนะ ไม่มีใครหลุดเสียงห้าวออกมาบ่อยๆแบบเธอเลย บอกพวกเรามาเดี๋ยวนี้นะ ตกลงเธอเป็นตุ๊ดจริงๆหรือเปล่า บอกก็ได้ จริงๆ แล้วฉันไม่ได้เป็นตุ๊ดหรอก ฉันเป็นชายแท้100%ทำไมเธอถึงต้องโกหกพวกเราด้วยอ่ะ ก็ฉันอยากเป็นเพื่อนกับพวกเธอ เห็นพวกเธอเป็นเด็กเรียนดูนิสัยดี ถ้าฉันเป็นผู้ชายแบบนี้เข้าไปคุย ก็กลัวพวกเธอจะไม่ยอมคุยด้วย คุยสิ พวกเราไม่จำกัดเพศอยู่แล้ว ขอแค่จริงใจต่อกันก็พอ คราวหลังถ้าเธออยากอยู่กลุ่มกับพวกเราก็ขอดีๆ ไม่ต้องโกหกว่าตัวเองเป็นตุ๊ดแบบนี้ พวกเราเป็นเพื่อนได้กับทุกคนอยู่แล้ว ได้เลย